โอ้โหจักรไปจอดตรงนู้นเลยครับ <laughs>
โปรดทราบต้นทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานีหนองคายนะครับ สถานีต่อไปเป็น สถานีรังสิตครับ
เอาละครับขณะนี้ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามสามนะครับก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟดอนเมืองแห่งใหม่แล้วนะครับ ก็รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปยังหนองคายนะครับ ขณะนี้ก็ได้ออกจากสถานีรถไฟดอนเมืองดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสงกรานต์วันสุดท้ายนะครับ ต่างคนก็ต่างกลับบ้านเกิดของตัวเองนะครับ ไปแล้วนะครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามสามนะครับ วันนี้ได้หัวจาก Alsthom หมายเลขสี่หนึ่งสองแปดทำขบวนนะครับสำหรับขบวนที่หนึ่งสามสามนะครับประจำวันที่สิบห้าเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ โอ้วันนี้พ่วงมาสิบสองตู้เลยครับ <laughs> ยาวมาก